ครับวันนี้มาทำข้าวโพดทอดข้าวโพดต้มนะครับเนี่ยข้าวโพดต้มแล้ว ก็ซื้อมา1ถุงเลยนะครับ10 กิโลกินกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับก็เหลือก็เลยเอามาแปรสภาพเป็นข้าวโพดทอดขั้นตอนแรกอันนี้คือข้าวต้มเนี่ยต้มแล้วนะครับก็จะฝานนะครับ ฝานเอาแต่เม็ดข้าวโพดมานี่แบบนี้ จะใช้ข้าวโพดที่ดิบก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมมีข้าวโพดต้มก็เลยอยากจะมาแปรสภาพ นี่นะครับฝานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราจะมาขยี้นะครับให้เขาเป็นเม็ดๆเลย มือล้างแล้วนะครับเนี่ยมือล้างแล้ว ผสมแป้งนะครับนี่เป็นแป้งทอดกรอบ1ถ้วยนะครับไม่ใช่ถ้วยตวงถ้วยน้ำพริกใส่ไป เกลือ พริกไทย น้ำที่ใส่ก็น้ำอุณหภูมิปกติก็ได้น้ำเย็นก็ได้ตามชอบค่อยๆใส่ ตี ไข่ไก่ใส่ไป1ฟอง หนืดไปนะครับหนืดไปก็เพิ่มน้ำ ค่อยๆเพิ่ม คนต่อ นี่นะครับเหนียวหนืด เหนียวหนืดไม่เหลว เหนียวหนืดแบบนี้เนี่ยโอเค ได้แล้ว ข้าวโพดใส่ลงไปเลย คนต่อ ไหนไม่แตกก็ขยี้ไปให้แตกนี่ นี่แล้วก็คนอีก คนไป นี่นะครับเหนียวหนืดเหนียวมาก โอเคพร้อมทอด น้ำมันที่ใช้ทอดก็ เยอะๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะติดก้นกระทะต้องใส่เยอะๆให้เขาลอยออกมาเลย ทอดด้วยไฟอ่อนนะครับตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วแล้วก็ ตักนะครับทีละช้อนนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆค่อยๆทอดนะไฟอ่อน เห็นป่ะครับเขาลอยมาแล้วเนี่ยเห็นป่ะ น้ำมันกระเด็นบ้างนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับทนเอา เก็บอาการอยู่ตอนนี้ ข้าวโพดทอดของเรานี่ก็เหลืองได้ที่ดีแล้วนะครับนี่นะครับแบบนี้นี่ พอเลยนะครับพักสะเด็ดน้ำมัน จัดใส่จานแล้วนะครับน้ำจิ้มนี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มสูตรยังไงครับพี่
ซื้อมา ข้าวโพดทอดพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ กรอบนอกนุ่มในแบบนี้ แต่จะให้กรอบทั้งแผ่นเลย ไม่ได้นะครับต้องบางๆแล้วก็ บางๆแหละ ข้าวโพดทอดขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ต้องเมนูนี้ก็ต้องใช้มือเลยนะครับมือ นี่ครับฟังเสียงก็ กรุบๆนะครับ เพราะว่ากรอบนอก ไม่ ใกล้ๆใกล้ๆ นี่ครับเต็มหน้าเต็มตาครับเต็มจอครับจินนี่ ดูใกล้ ต่อ ไปครับไปครับครับโอ้ ลืมตายังอ่ะ โอ้ลืมแล้ว กรอบนะครับกรอบไหมครับกรอบกรอบกรอบ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูกินเล่นนะครับ หรือจะกินเอาอิ่มก็ได้นะครับก็เนี่ยกินหมดเนี่ยก็อิ่มแน่นอน ทีนี้บอกไม่กินข้าวแล้ว ใช่ป่ะ ไม่ได้ หน้าตาคิดอยู่ อ๋อคือกินหมดนี่ด้วยแล้วก็กินข้าวด้วย โอ้โหใจคอ ใจคอจินนี่